จิตรกรออนแอร์
พรรคหนึ่งที่ถูกจับตามากเป็นพิเศษจากสลิ่ม <laughs> ก็คือพรรคก้าวไกล บางคนเรียกใกล้กาวบางคนเรียกก้าวก่ายนะฮะ คอลัมน์ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึกคมชัดลึก บอกว่าพ่ายยับ พิธา คนใต้สอนบทเรียนส้มสุดขั้ว โดยขุนน้ำหมึกบอกว่า แพ้สองสนามรวด พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลปลุกขวัญสมาชิกเดินหน้าต่อหาเสียงต่อวัดใจคนกรุงเทพที่สนามหลักสี่ปลายเดือนมกราคมนี้ ขุนน้ำหมึกบอกว่าคนใต้ได้ให้บทเรียนแก่พิธาแล้วครับ เนื่องจากผลคะแนนที่ชุมพรและสงขลาไม่เข้าเป้า แถมเปรียบเทียบกับคะแนนสมัยที่เป็นพรรคอนาคตใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนหายไปเกินครึ่งครับ แลนสไลด์มากครับ พรรคก้าวไกลยุคพิธา ถูกคนใต้บางกลุ่ม จัดให้อยู่ในปีกซ้ายสุดโต่ง และเป็นแนวร่วมของขบวนการปฏิรูปสถาบัน ชาวบ้านเขาไม่ได้ใช้คำนี้หรอกครับชาวบ้านก็ใช้คำว่าล้มสถาบัน ความนิยมก็เลยลดหวบหาบ คนใต้รักสถาบันครับเหมือนคนไทยส่วนใหญ่ในประเทศนี้ คอลัมน์ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึกบอกต่อไปว่ากลางดึกคืนวันที่ สิบหก มกราคม พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพิธา ไอ จี หลังจากทราบผลการเลือกตั้งที่ภาคใต้โดยบอกว่าลุยต่อที่จตุจักรหลักสี่กรุงเทพมหานครไม่ได้หวั่นไหวกับความพ่ายแพ้แต่กลับเข้มแข็งกว่าเดิม ช่วงหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรและสงขลา พิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมด้วยชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลและอำนาจสถาวรฤทธิ์ที่ปรึกษาพรรคก้าวไกลรวมถึงสสดาวสภาอย่างอมรัตน์โชคประมิตรกุลรังสิมันต์โรมเบญจาแสงจันทร์ต่างลงไปช่วยหาเสียงในพื้นที่กันอย่างคึกคัก พรรคก้าวไกลคงไม่คาดหวังถึงขั้นชนะเลือกตั้ง แต่ต้องการปักธงความคิด อย่างน้อยควรได้คะแนนประมาณ สองหมื่น คะแนนต่อเขต เพราะว่าฐานเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคอนาคตใหม่ทำไว้เฉลี่ยหมื่นคะแนนครับ บทเรียนงูเห่าสีส้มพิธา จึงต้องมีการกลั่นกรองผู้สมัครสสโดยยึดเรื่องจุดยืนและอุดมการณ์การเมืองเป็นหลัก ไม่ใช่คว้าใครก็ได้มาสมัครเหมือนสมัยพรรคอนาคตใหม่ สนามชุมพรเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลเขาไปเลือกเอานายวรพลอนันตศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี เพื่อจะให้ได้ภาพว่าเป็นตัวแทนของเยาวชนคนรุ่นใหม่ มีพื้นเพเป็นชาวตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพร วรพลเนี่ย ร่วมงานกับ พรรคนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่ครับโดยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างเครือข่ายของพรรคในพื้นที่ภาคใต้และอดีตเป็นผู้ประสานงานประจำจังหวัดชุมพร นอกจากนี้วรพลยังเป็นนักกิจกรรมรณรงค์ในพื้นที่ภาคใต้มาอย่างต่อเนื่อง เมื่อเลือกตั้งทั่วไป ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชาญวิทย์ใจสว่างเป็นผู้สมัครสนามเขตหนึ่งชุมพรพรรคอนาคตใหม่ได้ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน แต่เลือกตั้งซ่อมวรพลอนันตศักดิ์ได้เพียง สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง คะแนน คะแนนหายไปจากเดิม หกพัน กว่าคะแนน ตอนหาเสียงวรพลชูธงเฉดสีเดียวกับขบวนการสามนิ้ว แถมเจอคู่แข่งไปขุดโพสต์เก่าๆใน เฟซบุ๊ก มาขยายผล นั่นก็คือข้อความที่สะท้อนว่าเขามีทัศนคติอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้มีกระแสต้านในเชิงลึก และก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่ท้ายที่สุดวรพลจากก้าวไกลจะได้แค่ สามพัน คะแนน ส่วนสนามเลือกตั้งซ่อมสงขลาพรรคก้าวไกลคาดหวังไว้สูงพอสมควร เนื่องจากตัวผู้สมัครสสเป็นมือขวาของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และมีประสบการณ์การเมืองภาคประชาชนมายาวนาน เขาคือทิวัฒน์ดำแก้ว อดีตผู้ช่วยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถูกวางโพสิชันนิ่งในเวทีเลือกตั้งซ่อมเขตหกสงขลา ว่าเป็นมือขวาพิธา เพื่อจะเรียกความเชื่อมั่นจากคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ หนุ่มชาวอำเภอสะเดาคนนี้ที่วัดดำแก้วเป็นนักกิจกรรมมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เคยเป็นกรรมการบริหารสนนทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเป็นเลขาธิการศูนย์ประสานงานเยาวชนเพื่อสังคมประชาธิปไตย กระทั่งมีพรรคก้าวไกล ที่วัดได้เข้าร่วมทำงานในฐานะผู้ช่วยของนายพิธา เพราะฉะนั้นขบวนการภาคประชาชนและ เอ็น จี โอ ในภาคใต้จึงช่วยหาเสียงและคาดหวังว่าที่วัดน่าจะได้ สองหมื่น คะแนนขึ้นไป โดยตอนเลือกตั้งครั้งก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับพรรคอนาคตใหม่ส่งนายสัมพันธ์ละอองจิต ลงสนามเขตหกสงขลาได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คะแนน ครั้งนี้ปรากฏว่าที่วัดดำแก้วได้เพียง ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน สร้างความผิดหวังให้แก่กองเชียร์สีส้มเป็นอย่างมาก ความปราชัยทั้งชุมพรและสงขลา สะท้อนการทำงานของพรรคก้าวไกลในวันนี้ ทำให้หลายฝ่ายเปรียบเทียบกับพรรคอนาคตใหม่เมื่อสองปีก่อน ที่มีความสดใหม่และมีความหลากหลายผู้คนจึงตอบรับค่อนข้างดีในภาคใต้ หากพิธาไม่สรุปบทเรียนจากชุมพรและสงขลา ยังเดินหน้าชูธงส้มจ๋า คู่ขนานกับขบวนการสุดโต่ง ต้นทุนเดิม แปด ล้านเสียงอาจจะหายไปเกินครึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า นี่แหละครับ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับความรู้สึกของคนไทย ที่ยังรัก ยังเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และแต่ละตัวที่เอาลงไปช่วย ปราศัย เช่นอมรัตน์โชคประมิตรกุลเบญจาแสงจันทร์เนี่ยก็ชัดนะครับ ว่าเป็นพวกที่มีทัศนคติอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นตลาดของคุณยังไม่ได้เติบโตในภาคใต้ แต่คุณเอาสิ่งนี้ไปขาย ก็ต้องเก็บแผงกลับบ้านแบบนี้แหละครับ และรอดูกันต่อไปว่าหลักสี่จตุจักร เพชรกรุณพล จะทำคะแนน ได้มากหรือน้อยกว่าผู้สมัครคนก่อนของพรรคอนาคตใหม่ น่าสนใจนะครับ โปรดติดตาม สามสิบ มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นวันหย่อนบัตรเลือกตั้งที่เขตหลักสี่ครับ
จิตรกรออนแอร์